Story หลอนวันนี้เสนอเรื่องคฤหาสน์สายลมหลอน เสียงสายลมหวีดหวิวพัดผ่านทุ่งหญ้าแห้งกรังในยามโพล้เพล้ชวนให้รู้สึกหนาวเย็นแม้ในฤดูร้อน ต้นไม้เก่าแก่ยืนต้นตระหง่านอยู่รายรอบคฤหาสน์ร้างหลังใหญ่ที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางเนินเขา คฤหาสน์สายลมเคยเป็นบ้านของตระกูลนักอุตสาหกรรมชื่อดังเมื่อหลายสิบปีก่อน ก่อนที่ครอบครัวทั้งหมดจะหายสาบสูญไปอย่างลึกลับ ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างลือกันว่าในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง หากใครขับรถผ่านหน้าคฤหาสน์จะได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาราวกับเด็ก และเสียงสะอื้นของหญิงสาวที่ดังก้องออกมาจากห้องชั้นบนสุด นักศึกษากลุ่มหนึ่งที่สนใจเรื่องลี้ลับตัดสินใจเข้าไปสำรวจคฤหาสน์เพื่อพิสูจน์ความจริง พวกเขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่รออยู่ภายในนั้นไม่ใช่แค่ตำนาน แต่เป็นคำสาป พิมพ์นักศึกษาสาวผู้หลงใหลเรื่องลี้ลับ ได้รับจดหมายปริศนาที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆเชิญให้เธอไปสำรวจคฤหาสน์สายลม เธอชักชวนเพื่อนอีก4 คนร่วมเดินทางสู่สถานที่ซึ่งไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้มากว่า10 ปี เมื่อทั้ง5 คนมาถึงคฤหาสน์พวกเขารู้สึกได้ทันทีถึงพลังบางอย่างที่มองไม่เห็น ประตูไม้บานใหญ่เปิดออกเองอย่างช้าๆ เหมือนกำลังต้อนรับผู้มาเยือน ในขณะที่สำรวจ พวกเขาพบห้องกระจกที่เต็มไปด้วยตุ๊กตาโบราณ ในนั้นมีตู้โชว์บานหนึ่งที่ไม่สามารถเปิดได้ จนกระทั่งเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้น และตู้เปิดเอง ขณะหนึ่งในกลุ่มเผลอมองเข้าไปในกระจกโบราณ เขาเห็นตัวเองยืนอยู่ แต่ในภาพสะท้อนกลับมีคนอีกคนหนึ่ง ยืนข้างหลัง ทั้งที่ด้านหลังว่างเปล่า พวกเขาค้นพบห้องใต้ดินที่ซ่อนเอกสารเก่า รูปภาพและบันทึกของครอบครัวเจ้าของคฤหาสน์ที่บ่งบอกว่ามีพิธีกรรมประหลาดเกิดขึ้น เพื่อขังวิญญาณภรรยาไว้ในบ้านนี้ เสียงลมกรีดร้องแทรกผ่านหน้าต่างไม้ผุที่กำลังเปิดปิดเองด้วยแรงบางอย่างจากในบ้าน เพื่อนทั้งสี่ของพิมพ์กำลังตะโกนร้องเรียกเธอ ขณะที่เธอก้าวเข้าไปกลางโถงใหญ่ที่ซึ่งทุกอย่างเริ่มต้น ภาพตรงหน้าเธอคือหญิงสาวในชุดลูกไม้โบราณ สีซีดเหมือนหมอกยามเช้า ผมยาวสยายปกหน้า ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความแค้น เธอลอยนิ่งอยู่เหนือพื้นห่างจากพิมพ์เพียงไม่กี่ก้าว เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว ปลดปล่อยข้าก่อนที่ข้าจะกลืนพวกเจ้าทั้งหมด พิมพ์กำจี้ห้อยเก่าที่เธอพบในห้องใต้ดินแน่น จี้ที่มีรูปของหญิงสาวคนเดียวกับที่อยู่ตรงหน้าเธอ เธอเอ่ยเสียงสั่น คุณคือคุณหญิงมาริสาใช่ไหม วิญญาณหยุดนิ่ง สายตาเต็มไปด้วยน้ำตา สามีข้าขังข้าไว้ในบ้านนี้ ด้วยมนต์ดำเพราะกลัวข้าจะเปิดโปงความชั่วของเขา ข้ารอคนที่เห็นข้า ไม่ใช่เพียงมองข้ามอง พิมพ์หลับตาแน่น สูดลมหายใจลึก หนูจะช่วยคุณให้พ้นจากที่นี่ เธอหยิบกระดาษบทสวดที่พบไว้ในตู้ใกล้หิ้งบูชาเก่า แล้วเริ่มท่อง เสียงสวดก้องสะท้อนทั่วคฤหาสน์แสงจากจี้สว่างวาบจนทุกคนต้องยกมือขึ้นบัง ร่างของวิญญาณเริ่มสลายเป็นแสงบางเบา เสียงสะอื้นแผ่วเบาลง เธอยิ้ม น้ำตาหยดสุดท้ายไหลลงอากาศก่อนจะหายวับไป พายุลมเงียบลงทันที เงามืดทั้งหลายค่อยๆ หายไป เหลือเพียงกลิ่นดอกไม้จางๆ ลอยผ่านสายลมเย็น เสียงของเธอดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย ขอบใจลูกสาวของแสง พิมพ์ทรุดลงกับพื้นด้วยน้ำตาและความโล่งใจ เพื่อนๆวิ่งเข้ามาหา เธอกระซิบเสียงแผ่ว เราทำสำเร็จเธอไปแล้วไปจริงๆ ขอบคุณการติดตามรับชมรับฟังคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์